สวัสดีครับคุณบุรพาสุขชัยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ่าก็ของเอเชียเมื่อสักครู่เราก็ไล่เรียงดูความเคลื่อนไหวนะครับก็มีทั้งเขียวสลับแดงสลับฟันปลากันไปของบ้านเราเมื่อวานติดลบไปเก้าจุดกว่าๆวันนี้แนวโน้มการ rebound มีโอกาสไหมคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆก็บอกว่าบรรยากาศต่างประเทศมันเป็นเป็นกลางถึงบวกนะครับคือถ้าเราดูตัวเลขเศรษฐศาสตร์เมื่อวานเองเนี่ย ดูเหมือนว่า ตัวนักลงทุนเองเนี่ยได้สิ่งที่อยากได้นะครับก็
อือฮึ
อืม
คือเราอยากเห็นตัวเลขเศรษฐศาสตร์ชะลอความร้อนแรงลงนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานเอง report ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภค นะครับออกมาดีกว่าคาดหน่อยๆนะครับ
อือฮึ
ตัวเลขผู้ตก ผู้ตกงานเนี่ยนะครับตัวขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกก็ออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยหดตัวลงนะครับ
อือฮึ
มันต้องบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ย mix ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าภาพเศรษฐกิจที่เติบโตสูงๆเร่งตัวเนี่ยมันพ้นจุด peak ไปละ quarter สาม
อืม
และตอนนี้เป็นการที่ กำลังโตนะครับแบบ soft landing หรือโตชะลอลงนะครับภายใต้ภาพที่โตแบบ soft landing โตชะลอลงนะครับเราก็มาเห็นว่า แรงกดดันด้านเงินเฟ้อก็ลงนะครับเพราะดอกเบี้ยขาขึ้นก็สิ้นสุดแล้วนะครับเพราะเรากำลังลงทุนภายใต้ภาพที่เศรษฐกิจสหรัฐโตระดับใกล้ๆศักยภาพนะครับเพราะเมื่อวาน ตัวดัชนีชี้นำอย่าง จี ดี พี Now ที่เขา plug in นะครับดัชนีชี้นำต่างๆเข้าไปเนี่ยนะครับ imply ว่า quarter สี่เศรษฐกิจสหรัฐจะโตได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ คิว ออน คิว นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการโตระดับศักยภาพเขานะครับแต่เงินเฟ้อไม่มีนะครับหรือว่าเริ่มชะลอลงต่อเนื่องภาพของตัวดอกเบี้ยนโยบายเองก็ถึงจุดสูงสุดแล้วอันนี้เป็นภาพบวกตัวสินทรัพย์เสี่ยงเอ่อเลยไปที่มาวันนี้สกุลเงินเอเชียโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสกุลเงินหยวนนำการแข็งค่าเลยนะครับหยวนเนี่ยแข็งค่าเทียบทุกสกุลในเอเชียนะครับส่วนอันดับสองเนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินไทยบาทนะนะครับที่แข็งค่าขึ้น
อือฮึ
ผมเลยมองว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวครับแนวต้านก็หนึ่งสี่สองสาม หนึ่งสี่สามหนึ่งนะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่หนึ่งสี่ศูนย์หกกับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดครับผม
อืมนะครับสถานการณ์ในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมามูลค่าการซื้อขายที่มันเหือดแห้งลงไปเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรฮะเท่าเท่าที่สังเกตดูฮะคุณกรภัทรครับ
ครับอืมก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่ลงทุนแล้วก็ความเชื่อมั่นรวมมัน เหือดแห้งไปเหมือนที่คุณบุรพาสุชัยพูดต้นรายการเลยนะครับ
อืมครับ
อืม
คือเหมือนว่าตอนนักทุนเองก็ยังไม่ได้เห็น catalyst หลักๆนะครับทั้งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้ว่าเอ๊ะมันน่าจะมีสัญญาณเศรษฐกิจที่ improve ขึ้นนะครับ
อืม
ขณะที่ตลาดที่อยู่เลเวลต่ำเนี่ยก็ชัดเจนว่าสภาพระดับการเก็งกำไรมันเหือดใช่ไหมครับ
อืม
อืม
เราเล่นไปเล่นมาก็ต้องบอกว่ามันก็ ใช้เวลาลงมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้มันเริ่มประคองตัวได้นะครับ
อืมอืม
เอ่อถ้าถามว่า volume มันจะเพิ่มเมื่อไหร่เนี่ยถ้าดูในเรื่องตัวระดับ index ก็การเบรกหนึ่งสี่สามหนึ่ง จะก่อให้เกิดโมเมนตัมการเก็งกำไรนะครับเพราะว่า
อืม
ในเชิงโครงสร้างถ้าเรามองว่าการสร้างฐานฟอร์มตัวแถว พันสี่ร้อยบวกลบเนี่ยนะครับมันเป็น island island หนึ่งนะครับการเบรกหนึ่งสี่สามหนึ่งเป็นจุดที่บ่งชี้ว่าเฮ้ยตลาดเริ่มมีแรงดึงขึ้นไปละ
อืม
นะครับก็จะเป็นภาพที่ทำให้ระดับการเก็งกำไรเพิ่มขึ้น หรือนะครับมีความเชื่อมั่นต่อนโยบายนะครับของภาครัฐนะครับว่าเอ๊ะมันน่าจะทำได้จริงนะครับในเรื่องตัวนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก็อาจจะต้องรอกฤษฎีกาตีความนะครับแม้ว่าเราเห็นแหละว่าเอ้ยเทรนด์การบริโภคมันน่าจะค่อยๆดีขึ้น quarter หนึ่งก็มีเรื่องตัว e-fund นำร่องมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าดิจิทัลวอลเล็ตมันด้วยก็ชัดเจนว่าการบริโภคมันน่าจะเร่งขึ้นนะครับนี่คงเป็นเรื่องหลักๆที่ตลาดตามดู นอกจากนั้นเองนโยบายด้านระยะกลางระยะยาวก็เป็นอะไรที่คงต้องติดตามนะครับแต่short term หลายมาตรการของภาครัฐเองเนี่ยในขา fiscal policy ก็พยายามที่จะทำให้ภาคการบริโภคดีขึ้นนะครับทั้งการขึ้นค่าแรงทั้งในส่วนตัวการ
ครับ
ปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการนะครับซึ่งกรอบในการปรับเนี่ย
อือฮึ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ average เลยนะ ต้องบอกว่าก็ค่อนข้าง impact ต่อ consumer เยอะ ผมเลยมองตลาดหุ้นไทยเองก็ อยู่ในจุดที่ไม่ค่อยฟื้นตัวละนะครับ valuation มันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างถูกครับผม
อืมนะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้ในเชิงของการเก็งกำไรระยะสั้นๆนิดหนึ่งนะด้วยท่ามกลางสถานการณ์ที่เราได้เห็นว่า sideway down แบบนี้มีหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนที่น่าสนใจหรือว่าน่าเก็งกำไรในช่วงสั้นๆนี้บ้างครับ
ครับผมมองโรงไฟฟ้าน่าสนใจครับผมยังมองภาพเดิมว่ายิวพ้นจุด
อืม
peak ไปแล้วนะครับภาพตัวค่าเงินแข็งค่ายังเป็นตัว support โอเคเมื่อวานเนี่ยมันมีsentiment ลบเล็กๆในเรื่องตัว
ครับ
การหารือมาตรการค่าครองชีพของตัวรัฐบาลก็จริงนะครับ
อือฮึ
แต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนตรงที่กรอบในการที่กำลังหารือกันอยู่นะครับเทียบกับประมาณการวิเคราะห์เนี่ยประมาณการวิเคราะห์เนี่ยกดต่ำเลยครับตอนนี้
อ๋อ
คือกดไว้แบบไม่ให้มีdownside แล้วผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็น sentiment มากกว่านะครับ Impact จริงน้อยละต่อราคาหุ้นนะครับก็เลยคิดว่าหุ้นพวกกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยจะฟื้น
อือฮึครับ
วันนี้เลยมองตัวเด่นเนี่ยเป็น GPSC นะครับเป็นตัวแรก
ครับ
เอ่อแล้วก็แน่นอนครับเวลายิวมัน peak ไปเนี่ยพวกหุ้นอิงการบริโภค พวกขาพวก consumer finance ก็จะเป็นกลุ่มเด่นตามมาที่น่าสนใจ
อือฮึครับ
นะครับแล้วก็พวกหุ้นไทย growth หุ้นเติบโตสูง เอ่อตัว KC ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า สามารถที่จะลงทุนแล้วเก็งกำไรได้อยู่นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันครับผม
อืม อืมอืมครับ
อืม อ่ะคุณกรภัทรเอาประเด็นที่ก็เรียกว่าเป็นกระแสอยู่ณขณะนี้นะฮะในแง่ของกองทุน ที อี เอส จี เอ่อมีการประเมินกันว่าจะทำให้ตลาดหุ้นมี กระสุนเพิ่มขึ้นนะฮะอีกสักประมาณหมื่นล้านภายในปีนี้คุณกรภัทรมองเรื่องนี้อย่างไรมันมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนักลงทุนจะตอบรับกันอุ่นหนาฝาคั่งขนาดไหน
ครับอันนี้เป็นภาพที่เติม long term fund ให้แล้วนะครับแล้วผมบอกเลยว่า long term fund รอบนี้เนี่ยไม่น้อยนะครับ
อือฮึ
อืม
หนึ่งแสนบาทเนี่ยเฉพาะเดือนธันวาคมเนี่ยเงินอาจจะเข้ามาสักหมื่นถึงหมื่นห้าพันล้านบาทเลย
อือฮึ
ครับเอาเฉพาะเดือนเดียวนะซึ่งปกติเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ทุกคนซื้อเพื่อสิทธิทางภาษีแล้วด้วยนะครับแล้วก็ไอ้หนึ่งแสนก้อนนี้มันเป็นเงินใหม่มันไม่ใช่เป็นเงินที่ต้องไปรวมกับ
อืม
limit หรือว่าจำกัดอย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ รวมพวก Provident Fund รวมพวก เอส เอส เอฟ ไม่เกิน ห้าแสนบาทใช่ไหมครับแต่นี่มันคือหนึ่งแสนบาทก้อนใหม่เลยนะครับ
อืม
อืม
เพราะในภาพรวมเนี่ยจะทำให้ตัว เม็ดเงินในประเทศจะมี long term fund ที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าระดับปีเนี่ยนะครับเรามีการ
อืม
evaluate เบื้องต้นว่าอาจจะสูงถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่เป็น new money เข้ามานะครับปีหน้าแล้วเทอมมันต้องบอกว่ามีความต่อเนื่องปีนี้ซื้อได้ปีหน้าซื้อได้นะครับ
อืม อืม
เอ่อแล้วก็ปีถัดไปก็ซื้อได้อีกนะครับจริงๆต้องบอกว่า เอ่อหน่วยงานตลาดทุนเองก็อยากจะอยากขยายด้วยจริงอยากได้สัก
อืม
สองแสนถึงสามแสนนะครับแต่ว่าอันนี้
อืม
อืม
ก็ต้องค่อยๆดูกันว่าปีหน้าเองจะมีพิจารณาเพิ่มขึ้นไหมแต่เอาเฉพาะ หนึ่งแสนเนี่ยปีหน้าอาจจะสัก สามหมื่น กว่าเพราะฉะนั้นตลาดเองเนี่ยนะครับตอนนี้มันเริ่มมี long term fund ที่จะทำให้ตัวโครงสร้างตลาดแข็งแรงขึ้นละแต่ว่า catalyst ความเชื่อมั่นระยะสั้นเป็นอะไรที่เราคงต้องตามดูกันนิดนึงครับผม
อืม โอเคก็คือถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันลดหย่อนได้แค่แสนเดียวแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นแสนที่ on top จากห้าแสนเดิมที่มีอยู่ซึ่งคุณกรภัทรก็เลยมองว่าตรงนี้มันจะสร้างแรงจูงใจให้มีนักลงทุนเข้ามาซื้อกองทุนประเภทนี้มากขึ้นปัจจุบันหุ้นที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์
ครับ ถูกครับ
อี เอส จี ตรงนี้ในบ้านเรามีอยู่ประมาณสักกี่หลักทรัพย์
ครับก็เข้าใจว่าเขาจะใช้ตัว อี เอส จี Index นะครับก็คือตัว SET อี เอส จี
อ่า
นะครับหรือว่า Thailand อี เอส จี เป็นตัวหลักตอนนี้
ครับ
มีจำนวนสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ
ครับ
มีคำถามจากผู้ลงทุนสถาบันเหมือนกันว่าเอ๊ะมีข้อจำกัดไหมว่าต้องร้อยเท่านั้นเท่านี้ตัวนะครับ
อืม
อืม
ต้องบอกว่าไม่มีถ้าคุณผ่านเกณฑ์ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็ตามแต่ทำได้หมดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการก่อให้เกิดว่าบริษัทจดทะเบียนไทยก็พยายามที่จะ ทำตัว scoring ของตัว อี เอส จี แล้วก็ liquidity ต่างๆให้เข้าเกณฑ์ index เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ตัวแรงผลักดันในเรื่องตัวกองทุนหุ้นยั่งยืนนะครับมีความเป็นไปได้สูงขึ้นซึ่งเป็นเป็นเทรนด์และเป็นกระแสของอนาคตอย่าลืมว่าการจะกำเนิดนะครับ <coughs> การให้พรีเมียมหรือว่าให้ valuation กับตัวหุ้น ลักษณะที่มี อี เอส จี ดีๆเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากผู้ลงทุนก่อนผู้ลงทุนต้องเอ่อมีมุมมองในทิศทางเดียวกันว่าเฮ้ยเราให้
ครับ อืม
value กับธุรกิจที่มัน กำไรมันอาจจะเท่ากันหรือว่าเฮ้ยเขามีการ จัดสรรหรือว่าการดูแลธรรมาภิบาลที่ดีนะครับมีการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
อืมอืม
หรือว่ามีการดูแลเรื่อง environmental นะโดยภาพรวมอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ตัวกองทุนประเภทนี้มีโอกาสเติบโตยั่งยืนได้มากขึ้นครับ
ครับ
โอเคอ่ะคุณกรภัทรกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ